สวัสดีครับ ผมจะมาถ่ายเกมเศรษฐีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแปดนาทีครับ ของผมก็เพิ่งเล่นสดๆครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ผมเพิ่งมาเล่นเลยนะครับ เอิ่ม มีอะไรให้มั่งเนาะ ก็สงสารมากครับ มันน่าจะเป็นที่ดวงผมนะครับ เออเขาไปไหนกันนะ ไปเลยไปแข่งเลย
โอ้โหสิบเอ็ม
นี่ฉันเล่นเอ็มนะคะ ฉันเล่นทีมนะคะ
เบาเสียงหน่อยก็ได้
ใครใครเสียงดังก็บอกผมด้วยนะครับ
ใครเสียงดังใครถ้าเสียงดังก็บอก
ถ้าเสียงดังก็บอกผมด้วยนะครับ ต้องขออภัยที่ผมพูดผิด สัตว์มึงรีบเข้ามาได้อีกอ่ะ
คำหยาบไม่ดีนะครับ
เออผมต้องขอต้องขออภัยด้วยครับที่ผมพูดคำหยาบ มัน
คอยดูไม่มีคนติดตามสักคนนะครับ
มันอดทนไม่ไหวครับ
เก่าเข้าเกมเลย
เข้าเกมเลยไปเลย ไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆลุ้นครับ
อันนี้ครับอ้าว
ช่วงนี้เน็ตก็ช้านะครับ
อันนี้
ได้คนแรกครับ เยี่ยมเลยครับ
โคตรโหด
ลุยเลยครับ ต่อต่อแล้วครับ จะโบสิบสองเลยครับ
ดับเบิล
ตอนนี้รวยมากเลยนะครับ สร้างปุ๊บเด้งครับเพื่อน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปกดครับมากดที่ช่องผม
เอิมก็อย่าลืมฝากกดช่องอะไรนะ
เออรีบอนชาแนล
รีบอนชาแนลน้องผมด้วยนะครับ
เขาไม่กดติดตามหรอกมั้ง ได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
เสียงมันคือคือคักนะครับ เสียงมันไม่ค่อยดีช่วงนี้ โอ้ยเพื่อน โอ้ยตัวนี้มันช่างเกลียดเหลือเกินนะครับ มันมีการเด้งไปสุ่ม ที่อื่นด้วยนะครับ
สางแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวต่อไปผมจะ live stream เอ่มเกมฟีฟ่านะครับ สองพันสิบเจ็ด เอาของเราก่อนนะครับ
Live stream ไม่ได้ผมก็บอกอยู่ มีแต่คนได้ double แล้วก็เล่นโหดๆกันทั้งนั้น
อืม เขายอมเพื่อไอ้นี่นะครับถุนบ้านนะครับ ไหลตรงนี้เลยเพื่อน มันเริ่มซื้อบ้านกันแล้วนะครับ ตาผมนะครับทีนี้ เก้านะครับ
กดไปจุดสตาร์ทเลย
ยึดยึดผมคิดที่จะเลือกฐานดีกว่านะครับ
ฟังโง่ใช้จิ้มดี ไปจุดสตาร์ทเราก็ได้สร้างแรงแลนด์มาร์กนี่
เพื่อน ตรงนี้เลยเพื่อนเพื่อนตรงนี้เลย เออตอนนี้เพื่อน ไอเทมดักหลุมกลางเปิดแล้วนะครับ
ผมยังไม่รู้เลยดอทหลุมกลางคืออะไร
ตอนนี้ผมมีการ์ดที่จะเด้งไปสนามบินได้โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาลุ้นกันครับ ได้ไปไหมครับ โอ้ไม่นะ ผมไม่ใช้นะครับ ผมเลือกเล่นไอ้นี่เลยครับ ผมเลือกกู้นะครับ
พี่ไก่ อ่าแพ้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 
ใครแพ้ครับ
ยูมีเงินศูนย์บาทนี่นะ
ศูนย์บาทผมก็ไม่ได้กลัวนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ ยังไงเขาก็มาตกครับ เป็นไงดูใช้การ์ดหมดเลยครับ เป็นไงครับ บอกแล้วอย่ามาเถียงผมครับ ผมมันช่างเด็กอัจฉริยะครับผม เด้งแล้วสิบไป
อือ
ไม่ได้สิบนะครับ
งด
ช่วงนี้เสียงผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เออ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 ไม่ตายไปเลยอ่ะ
ผมต้องขออภัยอีกทีนึงนะครับที่มันมีเสียงคือ นั่นคือเสียงลมธรรมชาตินะครับ เขายึดฐานผมไปแล้วครับ ตอนนี้จากที่ผมจนผมกลายเป็นคนเศรษฐีเลยนะครับ โอ้ไม่นะ ทีมมันโดนเล่นซะแล้ว โอ้ผมไปตกบ้านมันนะครับตอนนี้ ใช่ครับ ตอนนี้ความ ในการชนะเออมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ครับ โอกาสที่จะแพ้ก็น่าจะประมาณสัก เอ่อหกสิบห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่นะเพื่อน ถ้าเป็นบ้านผมผมก็น่าจะได้เงินแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้บ้านมันเต็มไปหมดเลยนะครับ สร้างหลุมดำอีกแล้วนะครับ ไม่ถึงนะครับ เพื่อนเอิมใช้ไม่เหล็กไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวตัวด้านบนเอิมขวามือนะครับ มันก็จะแพ้ไปแล้วนะครับ
ถ้ามันตกอีกบ้านหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ผมก็ไปตกบ้านเขานะครับ
โอ้
ผมต้องรอคำไอ้นี่นะครับ ทางที่ดีที่ที่ให้ผมชนะก็คือ ต้องไปตกที่ ตรงนี้นะครับ เพื่อ สุ่มลุ้นการ์ด เอิ่มนางปีกนางฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เยี่ยมเพื่อน ไม่นะ
จกบ้านมัน มีแต่คนปล่อยน้ำ
โอ้ย ตอนนี้เพื่อนเรามี ตอนนี้เพื่อนผมมีเงินเลยนะครับ
หก
หกสิบเอ็ดเอ็ม
เอ็ดล้าน
นะครับ
หกสิบเอ็ดล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาท
ตอนนี้เขากำลังน่าจะไหลไปอยู่ ตรงจุดๆนี้นะครับ
อืม
นั่นไง เอ้ยไม่ใช่ครับ เขาเลือกที่จะอยู่ตรง เขาน่าจะกดผิดนะครับ ตอนนี้ตกบ้านเพื่อนครับ ยังไงครับ มีเงินจ่ายไหมครับ ต้องกู้ธนาคารนะครับ ตอนนี้เพื่อนผม
จากไอ้นี่ศูนย์เอ็มอ่ะ
ตอนนี้เพื่อนผมก็รอดไปแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันสี่เหลี่ยมเลย โอ้เพื่อน เพื่อนผมโหดมากเลยนะครับ ว้าว ตอนนี้เขามาตกบ้านผมแล้วนะครับ เจ็ด โอ้ โอ้ ผมแพ้นะครับ บ้านมันแพงมากเลย ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ